นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสแด่ท่านพระโยคาวจร และขอเจริญพรมายังคณะญาติโยมโยคีนักปฏิบัติ ผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน นั่งตามสบายเนาะ ฉะนั้นในวิสุทธิมรรคเนี่ยท่านกล่าวถึงว่าการที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรมจะเป็นสมถกรรมฐานก็ดีจะเป็นวิปัสสนากรรมฐานก็ดี ที่เราจะปฏิบัติกันตรงนี้นะ โยคีบุคคล จะต้อง ตัด เขาเรียกว่า ตัดหนึ่งสละหนึ่ง ตัดหนึ่งนี่ตัดอะไร ตัดปริโพธ นะคือเครื่องกังวล ในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าจะต้องตัดปริโพธคือเครื่องกังวล นะ ปริโพธนี่ศัพท์เดิมเป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีว่าปริโพธะ นะ ปอปาลอลิงสระอิ แล้วก็พอสระโอพอพานทอทง ถ้าอ่านเป็นภาษาบาลีเรียกว่าปริโพธะ เอาไหนลองว่านี่ปริโพธะ อ่าถ้าแปลทับศัพท์ ยังไม่ได้แปลความหมายนะแปลทับศัพท์แบบกำปั้นทุบดินปริโพธะก็แปลว่าปริโพธ ปริโพธะก็แปลว่าปริโพธ นะแปลเอาความหมายก็หมายความว่าคำว่าปริโพธะนี่หมายความว่าเครื่องกังวล จำได้ไหม อ่าลองว่านี้ปริโพธะแปลทับศัพท์แปลว่าไง ปริโพธแปลเอาความหมายแปลว่าไง
เครื่องจักร
อ่าเครื่องกังวลฉะนั้นเราเห็นคำว่าปริโพธที่ไหนต้องนึกถึงว่า
เครื่อง
ต้องนึกถึงอะไร นึกถึงเครื่องกังวลเนาะฉะนั้นผู้ที่จะเข้าปฏิบัติเนี่ยจะต้องตัดเครื่องกังวล แล้วเครื่องกังวลนั้นมีอะไรเครื่องกังวลนั้นท่านบอกว่ามีอยู่สองอย่าง มีสองอย่างคืออะไร เครื่องกังวลใหญ่ๆเขาเรียกว่ามหาปริโพธ เครื่องกังวลเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าขุททกะปริโพธ แบ่งออกเป็นสองเนาะปริโพธนี่มีอยู่สองอย่างเครื่องกังวลเนี่ยมีเครื่องกังวลใหญ่ๆเรียกว่า
มหา
หายไปแล้ว เครื่องกังวลเล็กๆเรียกว่า
ปุตตะ
เออออมแอมออมแอมกันเลย <laughs> นะเครื่องกังวลใหญ่ๆเรียกว่ามหาปริโพธ เครื่องกังวลเล็กๆน้อยๆเรียกว่าขุททกะปริโพธขุททกะปริโพธนะขอไข่สระอุทอทหารสะกด เราทอทหารกอไก่ ขุททกะปริโพธเนาะ ขุททกะปริโพธมหาปริโพธทีนี้เครื่องกังวลใหญ่ๆเนี่ย ตามในวิสุทธิมรรคท่านแสดงไว้มีอยู่ สิบอย่างด้วยกัน ท่านประพันธ์เป็นคาถาว่า อาวาโซจะกุลังลาโภคโนกัมมันจะปัญจมัง อัฏฐานังยาติอาพาโทคันโทอิทีติเตทสาว่า คำว่าเครื่องกังวล มีอยู่ใหญ่ๆมีอยู่สิบประการ หนึ่งอาวาโซนี่ก็คืออะไร เครื่องกังวลคืออาวาสที่อยู่ ที่อยู่ที่อาศัย ที่อยู่ที่อาศัยอย่างพระเรานี่ก็เป็นยังไง ถ้าบอกว่าคำว่าอาวาสที่นี่กุฏิหลังเล็กๆอย่างหลังเล็กๆอย่างที่เราอยู่นี่ก็ชื่อว่าอาวาสเหมือนกันเนาะ แล้วก็วัดทั้งวัดก็ชื่อว่าอาวาสเหมือนกันสังฆารามทั้งหมดก็ชื่อว่าอาวาสเหมือนกัน เนี่ย เครื่องกังวลนี่เป็นยังไงหมายความว่าเรากังวลในการขวนขวายที่จะ ก่อสร้างหรือขวนขวาย ในเรื่องของที่จะ ประดับประดาตกแต่งอะไรที่ในวัดเรานะเรามีจิตใจที่ยินดีพอใจในในสถานที่บางทีติดที่อ่ะจะไปที่ไหนก็ไม่อยากไปอ่ะ ไปก็อะไรหาว่างี้นะติดอยู่ตรงนั้นแหละละสะสมสิ่งของไว้เยอะอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะติด สะสมของไว้เยอะถ้าไม่สะสมของไว้เยอะเราไปก็เหมือนว่าปัดก้นไปเลย ลุกไปเลยว่างั้นแต่คนที่สะสมของไว้เยอะเนี่ยมันอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ทางบ้านเราก็เช่นเดียวกันทางญาติโยมก็เช่นเดียวกัน นะ พอจะออกจากบ้านก็ห่วงบ้าน นะห่วงบ้านอันเนี้ยบ้านที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยเราจะต้องตัดในในโบราณท่านยกตัวอย่างว่า มีกุลบุตรสองคน นะ จากเมืองอนุราธะเนี่ย เราไปโน้นเดินทางไปถึง วัดที่ชื่อว่าถูปาราม อันนี้ก็ปรากฏอยู่ในโน้นในประเทศศรีลังกาเนาะ ในประเทศศรีลังกานี่แต่ว่าหลวงพ่อมหาพุทธโฆษาจารย์ท่านท่านได้เอามาเขียนไว้ประพันธ์ไว้ในวิสุทธิมรรคมหานิกาในสุทธิมรรคอรรถกถาเนี่ย ท่านบอกว่ามีกุลบุตรสองคนนี่ออกจากเมืองเดินทางออกจากเมืองอนุราธะเนาะ ไป ไปที่วัด ถูปาราม ถูปารามนี่อาจารย์ก็ได้เคยไป สองสามปีมาแล้วไปไปครั้งหนึ่งในประเทศศรีลังกา ก็ชื่นใจเนาะ ชื่นใจ แต่ว่าก็เหมือนกับกรุงศรีอยุธยาเรานั่นแหละไปเห็นแต่เครื่อง <laughs> สลักหักพังน่ะเนาะ <laughs> ไม่ค่อยเหมือนไม่สมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนแต่ดีใจว่าได้ไปกราบในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นนะนะ ที่บรรจุของดีๆไว้ข้างในนั้น ในที่ถูปารามเนี่ยพอไปอยู่แล้วท่านก็ไปบวชกัน นะสองคนนี้ไปบวช บวชเป็นพระแล้วได้ห้าพรรษา ห้าพรรษาแล้วก็ออกไปได้เนาะออกไปอยู่ที่อื่นได้ออกมาจากอุปัชฌาย์ได้อาจารย์ได้ อ่า ทีนี้พอ อีกองค์หนึ่งเนี่ยไม่ไปอยู่ที่ถูปารามเนี่ย แต่เพื่อนอีกองค์หนึ่งก็เดินทางออกไปชนบท ไปอยู่ในบ้านหมู่บ้านชื่อว่า ปาจีนะ คันธิกะราชี ฟังชื่อมันยาวแล้วก่อนเนาะ ชื่อเขาแปลกๆกับชื่อชื่อที่โน่นนะปาจีนะคันธิกะราชีว่างั้นนะ อ่าต่างคนต่างอยู่พออยู่ไปก็นาน พระเถระที่อยู่ที่โน่น ที่บ้านปาจีนะเนี่ยหมู่บ้านปาจีนะนี่ เป็นหมู่บ้านที่สมบูรณ์ นะข้าวปลาอาหารสถานที่อยู่ดีมาก ทีนี้ก็ตัวเองมาอยู่ในที่นี้นานแล้วก็เลยนึกถึงเพื่อนว่าเอ๊ะเพื่อนเราที่อยู่ที่โน่นน่ะมีความเป็นอยู่อย่างไรเนาะเราชวนให้ท่านมาอยู่กับเราดีกว่า พระเถระท่านก็เดินทางออกไปพอเอาไปถึงแล้วก็พระที่เป็นเพื่อนที่อยู่ที่ทูปารามก็ออกมาทำอาคันตุกวัตร รับบาตรรับอะไรเสร็จแล้วไปนั่งสนทนากัน พระองค์ที่มาจากปาจีนะเนี่ย ก็คิดในใจนะแหมเราเป็นพระอาคันตุกะมานี่พอมาถึงเย็นๆอย่างเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนเราก็คงจะได้เนยใสเนย เนยใสมาให้เราฉันมั่งหรือไม่งั้นก็คงจะมีน้ำปานะมาให้เราฉันมั่ง ท่านคิดในใจนะ ว่าเราจะต้องเพราะอะไรเพราะพระเพื่อนเราอยู่นี่ก็นานแล้ว คงจะรู้จักญาติโยมได้ดี พระท่านก็คิดเข้าไปคิดไปแล้วตั้งแต่ตั้งแต่กลางวันจนถึงดึกไม่มีน้ำปานะอะไรมาเลยนะเนยใสก็ไม่มีน้ำปานะก็ไม่มี อดไปแล้วเหี่ยวไปแล้วเนาะเหี่ยวไปแล้วความคิดไม่สำเร็จไม่ไม่สมบูรณ์ ทีนี้บอกว่าเออไม่เป็นไร นะตอนเช้ามาคงจะมีญาติโยมเนี่ยที่เป็น อุปถากของท่านเนี่ยคงจะนำเอาข้าวต้มข้าวอะไรมาถวายเรามั่งนึกเผื่อตอนเช้าเลยเนาะ พอมาถึงตอนเช้า เหี่ยวอีกเหมือนกัน <laughs> ไม่มีไม่มีใครเอาข้าวต้มเอาขนมอะไรมาถวายเลย นะพระก็คิดว่าเออสงสัยเขาคงไม่มาคงจะรอให้เราออกไปบิณฑบาตคงจะรอใส่บาตรอยู่ที่บ้าน อ่าพอถึงตอนเช้ามันก็ออกบิณฑบาตพร้อมกับพระเพื่อนเนี่ย นะพระเพื่อนที่ออกบวชด้วยกันนี่พอออกบิณฑบาต เดินเดินไปใจก็คิดไปนะเออว่าคงจะได้ของดีๆโยมเขาก็คงตั้งใจใส่บาตรเราตอนเช้าเนี่ยไหนได้ไปได้ ข้าวต้มแค่กระบวยหนึ่งเท่านั้นเองเนาะ <laughs> ได้องค์ละกระบวยกลับวัดมาก็มานั่งดื่มข้าวต้มกระบวยเดียวนั้นนะ นะ แล้วก็ตามปกติเขาจะมีบิณฑบาตออกสองครั้งเนาะตอนเช้าตอนสายเนี่ยก็จะมีอยู่ ในพม่านี่ตอนที่อยู่วัดมหาวิสุทธารามตีสี่กว่าตีห้านี่เราต้องไปยืนหนึ่งแถวรับบิณฑบาต รับบิณฑบาตกลับมาฉัน เขาเรียกว่า ฉันตอนอรุณจะขึ้นน่ะเนาะ อรุณขึ้นแล้วฉันฉันแล้วก็เรียนหนังสือกัน เรียนหนังสือพอหกโมงเช้าแล้วก็ ไปบิณฑบาตต่ออีกทีหนึ่ง ในประเทศศรีลังกาเขามีเป็นเป็นประเพณีแบบนี้ ทีนี้ก็พอดี ท่านก็นึกในใจนะอืมตอนเช้านี่เขาไม่มีอะไรใส่ก็คงจะเนี่ยตอนเพลนๆเนี่ยคงจะได้ข้าวสวยอาหารกับอะไรดีๆคงมาถวายมั่ง แต่นั่งคิดไปคิดไปได้แต่คิดนั่นนะถึงเวลาก็ไม่มีก็ต้องฉันอาหารที่ตัวเองได้มาจากในบาตรนั่นแหละไปบิณฑบาตมาเนี่ยเหี้ยวอีกเหมือนกันเนาะสามเลยสามอย่างเลยไม่ได้ฉันอย่างที่ตัวเองต้องการนะ ผลที่สุดท่านก็อดไม่ได้นะพระเพื่อนที่มาจากปาจินะชนบทเนี่ยท่านก็บอกว่าถามพระเพื่อนเนี่ยเอ๊ะคุณอยู่อย่างนี้หรืออดอดอยากอยากอย่างนี้หรือบอกว่าเอออยู่อย่างนี้แหละ เออถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปอยู่กับท่านดีกว่านะไปอยู่ที่นั่นน่ะปาจินะ อ่าคันธิกะราชีเนี่ยที่โน่นโอ้ยสมบูรณ์บริบูรณ์มาก พระเพื่อนก็รับรับปากว่าจะไป พอรับปากว่าจะไปแล้ว ท่านก็เก็บงำเสนาสนะของท่านก็คือส่วนตัวของท่านไม่มีอะไรเลยเนาะ มีแต่ของสงฆ์เก็บอาสนะเสร็จแล้วก็ไปบิณฑบาตด้วยกัน พอไปบิณฑบาตด้วยกันน่ะ เวลาขาจะไปเนี่ยท่านก็ต้องออกเมืองไปเลยไม่ต้องกลับมาที่วัดอีก นะพอท่านเดินดุมๆออกพาพากันออกนอกเมืองไปอย่างนี้พระที่เป็นอาคันตุกะก็ทักเลยเอ้า แล้วท่านไม่เก็บข้าวเก็บของอะไรก่อนหรือทำไมเดินดุมๆกลับไปอย่างเงี้ยว่าไปด้วยกันอย่างเงี้ยบอกว่า เอ้าก็ผมก็ไม่มีอะไรนี่มีแต่ของสงฆ์ทั้งนั้นเนี่ยเก็บอะไรก็เก็บเสร็จแล้วลอยไปได้เลยว่างั้นนะ พระอาคันตุกะโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนของผมเนี่ยยังมีไม้เท้ายังมีกระบอกน้ำมันนะยังมีถลกบาตรอยู่ที่วัดนั่นนะยังไม่ได้เอามาเลย พระอาคันพระที่เจ้าถิ่นท่านบอกว่าไงเออคุณนี่มาไม่กี่วันนี่ของทั้งเยอะทั้งแยะนะ <laughs> ว่างั้นนะของทั้งเยอะทั้งแยะนี่พอที่สุดก็เลย พระอาคันตุกะที่มาที่ไปอยู่ปาจีนะชนบทนั่นนะท่านก็บอกเออท่านนะอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะสำหรับท่านนะไปอยู่ตรงโน้นไม่เหมาะสมกับท่านนะผู้ที่มักน้อยสันโดษเนี่ยอยู่อย่างนี้ดีกว่าก็เลยเอาไปมาก็ต้องกลับไปองค์เดียวนี่เราจะเห็นว่าอาวาสปริโภทของพระเถระองค์นี้ไม่มีเนาะ ไม่มีตัดเด็ดขาดเลย แต่องค์นั้นมาใหม่แท้ๆแล้วโอ้โหยังห่วงโน่นห่วงนี่อีกนะอันนี้ฉะนั้นบุคคลที่เป็นเจ้าอาวาสก็ดีเนี่ยเรามีเจ้าอาวาสหลายองค์เนาะ อันนี้ก็ต้องระวังแล้วภายหลังนี่มีอะไรอยู่ข้างหลังต้องต้องตัดให้เด็ดขาดนะ ไปห่วงไม่ได้เลยตอนเนี้ยห่วงแล้วนั่งอยู่ตรงเนี้ย จิตมันคิดไปที่โน่นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าขมิกะจิตตังเนี่ยจิตมันคิดจะไปอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะแวบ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 ไปโน่นไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกว่าอาวาสะปริโพธ ให้เข้าใจเนาะ อาวาโสจะกุลังลาโภ อันที่สองก็คือ ตระกูล ตระกูลนี่ก็พูดถึงอะไร ตระกูลของบิดามารดา ตระกูลญาติของเราเนี่ยเนาะแล้วตระกูลโยมอุปถากอุปถัมภ์ของเรานี่ อย่างในกรุงเทพนี่จะมีตระกูลโยมอุปถากเนี่ยเนาะโยมที่บวชให้ โยมบวชให้เหมือนกับเราก็เป็นลูกเป็นหลานในบ้านนั้นน่ะ ทีนี้ถ้าพระเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาสุขด้วยเขาเป็นสุขเราก็เป็นสุขเขาเป็นทุกข์เราก็เป็นทุกข์คุกคีตีมงกันอยู่นี่ทีนี้จะไปไหนก็อะไรติดอยู่ในญาติในโยมในในญาติในในพี่ในน้องในญาติโยมอุปถากอย่างเงี้ยไปไหนไม่รอดพอไปไหนไม่รอดอย่างเงี้ยอันตรายมากเนาะ อันตรายมากสำหรับพระที่มีพันธะเนาะเรียกว่ามีจิตใจผูกอยู่ในตระกูล ทีนี้ท่านยกตัวอย่างเป็นยังไงรู้ไหมในที่เนี้ยยกตัวอย่างในเรื่องของประเทศศรีลังกาเหมือนกัน ท่านบอกว่ามีกุลบุตร อ่า อ่าองค์หนึ่งท่านหนึ่งเนาะบวชเป็นพระอยู่ที่ โกรันทกะชนบท โกรันทกะชนบท โกรันทกะชนบทเนี่ยแล้วพระองค์เนี้ยท่านเป็นหลานของพระติสสะเถระที่อยู่ในที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นั่นท่านต้องการจะไปเรียน พระบาลี คือเรียนพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านก็ขออุปัชฌาย์แล้วลาโยมพ่อโยมแม่ไป พอลาโยมพ่อโยมแม่ไปแล้วเป็นไง ท่านก็ออกเดินทางไปโรหณะชนบทนี่ ไปเรียนหนังสือที่นั่น พอไปเรียนหนังสือที่นั่นคงอยู่นานน่ะ นะอยู่นานมาก นานจนว่าพ่อแม่ก็แก่ไปงอมกันไปหมดแล้วนะเนาะ อาทีนี้ ท่านก็ มันเรียนสนุกอยู่นี่ นะเรียนสนุกอยู่ไม่อยากกลับ ทีนี้วันหนึ่งท่านก็คิด คิดจะกลับไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่หน่อย แล้วก็แม่เนี่ยซึ่งก็เป็นโยมพ่อโยมแม่นี่ก็เป็นน้องอ่าเป็นเป็นน้องสาวของเจ้าอาวาส แล้วคอยไปลบเล้าพี่ชายอยู่เลยว่าเมื่อไหร่ละลูกชายฉันจะกลับมาสักทีนะอยากจะเห็นหน้าลูกชายว่างั้น นะลบเล้าพี่ชายเลยพี่ชายก็บอกว่าเออเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปตามมาให้นะทนลบเล้าไม่ไหวก็ออกเดินทางพอออกเดินทางไประหว่างกลางทางเนี่ย ไปเจอ ใครว่าพระหลานชายก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมพระหลวงลุงก็ตั้งใจจะไปรับตัวมาก็ไปจ้าเอกันอยู่ที่กลางทางนะ ที่ฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งเนี่ยตรงไหนก็ไม่รู้เพราะประเทศศรีลังกามันอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปกว้างขวางอยู่ตรงนั้นไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนเนาะ ก็ไปเจอกันแล้วท่านก็ทำวัดอุปชา ที่อยู่เนี่ยที่เป็นหลวงลุงเนี่ย ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเสร็จแล้วก็ถามท่านก็บอกว่าเออเนี่ยแม่ของคุณเนี่ยต้องการจะพบนะมันลบเล้าอยู่ทุกวันน่ะ ฉันก็รำคาญเลยจะมาตามหาคุณเนี่ยกลับไปสักทีว่างั้นนะ พระท่านก็บอกว่าเออผมก็ตั้งใจจะไปเยี่ยมเหมือนกันต่างคนตั้งใจแล้วก็เลยพระอุปชาก็บอกเออคุณกลับไปเถอะนะแต่ฉันจะจำพรรษาตรงเนี้ย ตรงจำพรรษาระหว่างกลางเนี้ยวัดใดวัดหนึ่งทีนี้พระหลานชายก็เดินทางไปถึง โกรันทกะชนบทนี่พอไปถึงแล้ว ก็ไปจำได้ถึงวันจำพรรษาพอดีเข้าพรรษาพอดีก็ได้อยู่ในกุฏิของ โยมพ่อโยมแม่ที่สร้างไว้ในวัดนั่นแหละ นะแต่ไม่ได้บอกข่าวไม่ได้แจ้งข่าวนะไม่ได้แจ้งข่าวว่า พระลูกชายกลับมาแล้วอย่างนี้เป็นของเราก็ต้องเดินดุ่มๆไปที่บ้านนะเนาะไป ให้พ่อให้โยมพ่อโยมแม่เห็นหน้าหน่อยแต่พระลูกชายนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะองค์นี้ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นไปถึงก็ได้อยู่นั่นจริง แล้วก็พอดีโยมพ่อเนี่ยไปที่วัดก็บอกว่า มีพระองค์ไหนที่อยู่ประจำกุฏผมมั่ง ก็บอกเออมีพระอาคันตุกะ เดินทางมาเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่กุฏเนี่ย นะ ท่านก็เลย ไปหา พ่อก็จำลูกไม่ได้ จำไม่ได้เลย คล้ายๆว่าคงจะจากกันนานจน คงนานอ่ะหลายสิบปีอ่ะเนาะรูปร่างคงจะเปลี่ยนไปอะไรหมดอ่ะพ่อก็จำลูกไม่ได้แต่ลูกก็จำพ่อได้แต่ไม่พูด ไม่พูด ทีนี้พ่อก็เข้าไปหาลูกพระลูกชายที่อยู่นั่นก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกชายนะก็บอกว่า ท่านพระที่อยู่สำหรับกุฏผมเนี่ยเขามีกติกาอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง เวลาเข้าพรรษาเนี่ยต้องไปรับบาตรที่บ้านเป็นประจำห้ามไปรับที่อื่นตลอดสามเดือนเนี่ย นะสองเมื่อออกพรรษาแล้วจะไปก็ต้องบอกลาหน่อยว่างั้นนะ พระท่านก็ไม่พูดอะไรรับปากโยม พอเสร็จแล้วโยมผู้ชายก็มาบอกให้โยมผู้หญิงเนี่ยมีพระอาคันตุกะมา ประจำอยู่ที่กุฏเรานะที่เราสร้างไว้เนี่ย เธอก็ทำอาหารถวายพระทุกวันก็แล้วกัน พระลูกชายมาก็มารับบาตร ขึ้นบ้านไปหารับบาตรกับโยมผู้หญิงทุกวันแต่โยมผู้หญิงก็จำลูกชายไม่ได้ แต่พระก็เฉยนะไม่พูดอะไรเลยไม่พูดเลยว่าฉันเป็นลูกของท่านไม่พูดเลย นะไม่พูดจนถึงออกพรรษา พวกพี่น้องก็จำไม่ได้พ่อแม่ก็จำลูกไม่ได้จนถึงออกพรรษาทำไงรู้ไหม ท่านก็บอกลานะบอกลาว่าจะเดินทางกลับไปละ อ่า โยมเขาบอกเออถ้าจะไปก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ ถวายภัตตาหารท่านหน่อย เขาก็จัดการถวายภัตตาหารเสร็จแล้วก็ถวายผ้าผ้ายาวประมาณเก้าศอกสำหรับทำจีวรเนี่ยเนาะทำจีวรทั้งท่านอะไรเนี่ยผ้าจำพรรษาของท่าน อพอเสร็จแล้วก็เป็นไง ก็ถวายน้ำอ้อยไปก้อนหนึ่งแล้วก็ถวายน้ำมันเอาน้ำมันใส่กระบอกไปให้ น้ำมันใส่กระบอกไปให้สมัยโบราณนี่เขาจะเดินทางไกลเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันทาเท้าทาอะไรนวดเท้านวดอะไรเนี่ยเนาะเอาใส่น้ำมันไปให้ ทีนี้พอไปถึงกลางท่านไม่บอกนะว่าท่านเป็นลูกนะ เฉยอย่างนั้นน่ะเสร็จแล้วก็ไปเลย ไม่ได้บอกให้โยม ทีนี้โยมก็ ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกชายเนี่ยก็เลยเฉยๆไป นะทีนี้พอเดินเดินทางไปก็ไปจ้าเอ๋กับอุปัชฌาย์ในกลางทางอีกอะตรงนั้นน่ะ อุปัชฌาย์ก็บอกว่าเป็นยังไงอ่ะเจอโยมแม่แล้วยังเจอแล้ว แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็เอาผ้าเอาผ้าที่โยมเขาถวายมาเนี่ยก็เอาถวายลุงลุงต่อไปอีกถวายลุงลุงเสร็จแล้วก็ ทั้งก็ต่างคนต่างแยกกันไป พอแม่ก็เอ๊ พี่ชายเรานี่ไปตามหาพระหลานชายเนี่ยออกพรรษาแล้วคงจะตามกันมานะว่างั้นนะ ก็คอยอยู่เนี่ยพอว่ามองหามองหาอีกวันหนึ่งก็เห็นพี่ชายเดินมา เห็นมาองค์เดียว ก็นึกว่าเอ๊สงสัยพระลูกชายเราคงจะตายแล้วว่างั้นนะนึกว่าพระลูกชายคงจะตายแล้วเลยทำไงร้องห่มร้องไห้ใหญ่นะสะอึกสะอื้นใหญ่ ร้องไห้นะล้มตัวลงเลยบอกว่าร้องไห้ว่าสงสัยพระลูกชายนี่ตายไปแล้วมรณภาพไปแล้ว อ่าพระพี่ชายบอกนี่นี่คงจะนึกออกนะสงสัยพระหลานชายเรานี่ไม่ได้พูดอะไรกันเลยต่างคนต่างจำกันไม่ได้แล้วผลที่สุดเป็นไงอ่าท่านก็เลยบอกเอ้ยนี่ไปร้องไห้ไปทำไม ก็บอกว่าเอ้าก็สงสัยว่าลูกชายฉันน่ะเสียไปเสียแล้วไม่เห็นตามหลวงพี่มาเลยนี่บอกไม่ใช่แกมาอยู่ที่นี่ตั้งสามเดือนแล้ว โยมเขาก็เอ้าขนาดมาอยู่ในกุฏิของตัวเองแท้ๆที่ตัวเองสร้างแล้วมาบิณฑบาตอยู่ในบ้านอยู่ทุกวันทุกวันนี่ตัวเองยังไม่รู้ว่าพระลูกชายเลยนะโอ้ยโยมแม่ก็ดีใจลงนั่งใหม่ ยกมือท่วมหัวเลยบอกโอ้ยถ้าพระพุทธเจ้าอยู่นะคงจะยกให้ลูกชายแล้วเนี่ยเป็นตัวอย่างในการสันโดษนะเนาะไม่ยอมแม้แต่โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่เคยเอ่ยปากว่าฉันเป็นลูกท่านนะอะไรอย่างเนี้ยไม่ยอมพูดไม่ยอมอะไรเลยอย่างนี้เนาะ อ่าก็ยกมือยกมือท่วมหัวนะก็ไหว้ไปทางที่พระลูกชายเดินไปอย่างเงี้ยแล้วพระลูกชายก็หลังจากนั้นก็คงไม่กลับมา คงเรียนหนังสือต่ออยู่ที่โลหณปราสาทนะเนาะในชนบทเนี่ยอันนี้เราก็จะเห็นว่าแม้ในตระกูลที่เกี่ยวกับพ่อกับแม่แท้ๆท่านยังตัดได้เนาะ ตัดได้เลยฉะนั้นของเราตอนที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่เกี่ยวกับตระกูลนี่ต้องตัดทิ้งอะเนาะ ตัดทิ้งไว้ก่อนหันหลังออกมาแล้วก็อย่าไปคิดนะข้างหลังว่าจะเป็นอะไรเป็นอะไรไปถึงแล้วค่อยว่ากันใหม่นะอันนี้อันนี้เป็นหลักอันหนึ่งเนาะ แล้วอาวาโสจกุลังลาโภ ลาโภเกี่ยวกับลาภ ถ้าพระเรานี่ติดอยู่ในลาภคนที่มีบุญไปที่ไหนก็มีชื่อมีเสียงคนเขาต้องการจะถวายทานอันนิมนต์ขึ้นบ้านนั้นไปลงบ้านนี้ไปอยู่เป็นประจำเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้บ้านโน้น โยมบ้านโน้นเศรษฐีบ้านโน้นอำมาตย์บ้านโน้นนายอำเภอนายผู้ว่าอะไรนิมนต์ไปเรื่อยๆมัวสารวนอยู่ตรงนี้ผลที่สุดก็เลยไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมกันเนี่ยนะถ้ามัวเป็นอย่างนี้ลาภสักการะอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ ญาติโยมก็บางทีไปห่วงการค้าการขาย อะไรต่ออะไรที่เรากิจกรรมที่เราทำอยู่นั่นน่ะถ้าไปนึกถึงตอนนั้นแหมเรามานี่คงจะขาดทุนไปหลายตังอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> อันนี้ต้องตัดนะต้องตัดถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้นะไม่ตัดก็เสียอีกอ่ะเนาะต้องตัดให้เด็ดขาดพระเราก็ต้องตัดไม่ต้องมาลาภสักการะอะไรไม่ต้องไปพูดถึงเนาะ อ่า อันนี้ก็ อาวาโสจะกุลังลาโภคโนกัมมันจะปัญจมังคณะ อันนี้พูดถึงฝ่ายพระเราที่ ทำการสอนทำการอบรมสอนพระไตรปิฎกอะไรอย่างนี้นะแต่บ้านเราสอนพระไตรปิฎกนี่ยังยังไม่ปรากฏเนาะแต่ทางพม่าที่วัดมหาวิสุทธารามที่ประคบกูเนี่ย ท่านสอนพระไตรปิฎกวัดนั้นตอนที่อาจารย์ไปจำพรรษาครั้งแรกนี่ มีพระอยู่ประมาณเจ็ดร้อยรูป เฉพาะวัดเดียวนะ วัดเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยรูป แล้วก็เสียงโอ้เสียงเรียนเสียงท่องเสียงอะไรเนาะมันเจ้วไปหมดดังฟังแล้วชื่นใจ นะฟังไปทั้งพระที่สวดก็เอวังเมสุตังไปถึงพระวินัยก็เตนะโขปนะสมเยนะอะไรอย่างนี้นะฟังแล้วมันเพลินเนี่ยแต่แล้วก็ไปเรียนกันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ แล้วยังมีรอบดึกอีกนะเรียนกันจริงๆที่วัดมหาวิสุทธารามเนี่ยเรียนกันจริงๆเนี่ยไปเห็นเขาเรียนพระไตรปิฎกแล้วบ้านเรามันน่าจะมีอย่างนั้นเนาะ อันเนี้ยถ้าเราสอนพระไตรปิฎกอย่างหลวงพ่ออาสภะก็ดีหลวงพ่ออาจารย์โชที่นำพระอภิธรรมมาเผยแพร่นี่ท่านเป็นคณะวาจกะนะเป็นผู้สอนพระไตรปิฎกหลวงพ่อ อาสภะนี่ท่านอยู่ธรรมายตนะจองหลวงพ่อ โชติกะอยู่ธรรมมัญชูจองนะ อันนี้ท่านอยู่เป็นอาจารย์สอนพระไตรปิฎกอยู่มหาวิสุทธารามนะสององค์เนี่ยไม่ใช่บุคคลที่สามัญธรรมดาเป็นพระอาจารย์ที่สอนพระไตรปิฎกโดยตรงเลย เนี่ยถ้าเราสอนพระไตรปิฎกอยู่กับหมู่กับคณะเนี่ยถ้ามันมุ่งสอนอย่างเดียว โอกาสที่จะเจริญกรรมฐานยากมาก นะยากมากฉะนั้นเราต้องสละทิ้งหมู่คณะ ฝากเขาไว้ก่อนถ้าไม่มีฝากก็บอกว่าท่านผมจะเจริญกรรมฐานแล้วนะ ต่างคนต่างไปโยกย้ายไปหาที่เรียนใหม่กันแล้วกันอย่างเงี้ยนะเราต้องตัดให้เด็ดขาดถ้าไม่ตัดแล้วก็มัวมัวห่วงคณะอย่างนี้เราก็อดที่จะเจริญกรรมฐานได้นะไม่มีโอกาสฉะนั้นพระเราที่มาปฏิบัติตรงนี้ใครที่เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือก็ต้องพยายามสลัดทิ้งไปก่อนเนาะไม่ให้มีในความรู้สึกอย่างนี้คโนกัมมันจะปัญจมังมีการงานเป็นที่ห้าอันนี้หมายความว่านวกรรมต่างๆที่เรา สร้างกุฏิเอ่ยสร้างวิหารเอ่ยอะไรต่ออะไรที่เราทำค้างๆอยู่เนี่ยก็มอบให้เป็นภาระของสงฆ์ไปซะ เสร็จแล้วเราก็มาประพฤติปฏิบัติอย่าไปห่วงการงานนะว่าช่างเขาต้องการอะไรเป็นยังไงอย่างญาติโยมที่บ้านต่อต่อบ้านตรงโน้นตรงนี้ไม่รู้ว่าช่างมันทำดีหรือเปล่าช่างมันขาดของอะไรหรือเปล่าใครจะซื้อให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเราก็ต้องตัดออกไปอันนี้เป็นเครื่องกังวลเนาะอ่า อัฏฐานังยาติอาพาโทนี่หมายความว่าการเดินทาง นะการเดินทาง ห่วงการเดินทางอย่างพระอุปัชฌาย์เขานิมนต์ไปโน่นไปบวชอุปัชฌาย์ในต่างถิ่นอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ฉันจะไปบวชตรงโน้นตรงโน้นเขานิมนต์ไว้ให้ทานเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ห่วงในการเดินทางอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าอัฏฐานะ ความกังวลในการเดินอัฏฐานะ อัฏฐานัง คันโทอิทีติเตทัสสะเกี่ยวกับการศึกษาเราเรียน การสาธยายพระไตรปิฎก นะ อันนี้เราก็ต้องสลัดทิ้งนะเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราปฏิบัติไปแล้วค่อยไปสาธยายกันทีหลังอันนี้เกี่ยวกับการศึกษาเราเรียนและการการอิทธิฤทธิ์ นะอิทธิฤทธิ์เนี่ยหมายความว่าบุคคลที่เจริญสมถกรรมฐานได้ฤทธิ์อยู่ มีฤทธิ์สามารถเหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนแต่ว่าฤทธิ์ของฤทธิ์ในที่นี้หมายความว่าฤทธิ์ของปุถุชน ฤทธิ์ของปุถุชนนี่รักษายาก นะ ได้ฌานได้อภิญญาเนี่ยรักษายากรักษายากเพราะอะไรเพราะว่า มันแตกง่าย ความเป็นปุถุชนอย่างสามเณรเหาะบนอากาศได้ยินเสียงโยมผู้หญิงตัดตัดฟืนที่อยู่ในป่าเนี่ย ตัดฟืนไปร้องเพลงไปเสียงมันคงจะไพเราะนะสามเณรเหาะบนอากาศได้ยินเสียงเท่านั้นน่ะเกิดติดใจพอใจ ล่วงเลยทีนี้ฌานเสื่อมทันทีเลยเนาะฌานเสื่อมเป็นไงก็ลอยลงมาตกมาข้างล่างผลที่สุดก็เลยได้กับผู้หญิงคนนี้แหละนะพ่อแม่ของผู้หญิงห้ามยังไงก็ไม่ให้สึกก็ไม่ยอม พอสึกสึกแล้วก็อยู่ด้วยกันพอไม่นานไปทอหูกทอหูกไปทำอีท่าไหนได้เมียตาบอดเลยทีนี้ไปทำอีท่าไหนเมื่อเมียไอ้กระสวยเนี่ยไปถูกตาของเมียเข้าได้ภรรยาเลี้ยงเลี้ยงภรรยาตาบอดอุปัชฌาย์ท่านทำนายไว้ล่วงหน้าไอ้เรื่องนี้เรื่องนี้ยังไม่พูดให้ฟังเนาะเอาไว้ทีหลังถ้ามีโอกาส อ่าอันนี้ก็ เราอย่าห่วงในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ถ้าผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานต้องตัดกังวลตรงนี้แต่ผู้ที่เจริญสมถกรรมฐานไปตัดไม่ได้เนาะสมถะนี่ไปตัดไม่ได้เพียงแต่ว่าจะทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้นเองถ้าสมถกรรมฐานไปตัด ตรงนี้ไม่ได้ ตัดตรงนี้ไม่ได้ ก็ต้องทำไปแต่ว่าผู้ที่จะเจริญวิปัสสนาต้องตัด ไม่ให้ห่วงกังวลในการที่จะรักษาฤทธิ์ รักษาฤทธิ์อะไรของตนเองไว้อย่างเนี้ยนะไม่ต้องอันนี้พูดถึงเครื่องกังวลใหญ่ๆสิบประการ อันนี้ก็ทั้งพระทั้งโยมของเราก็มีกังวลอะไรอยู่ข้างหลังก็ขอให้สละทิ้ง นะแล้วก็คุตกะปริโพธคือเครื่องกังวลน้อยๆอันนี้ก็คืออะไร อย่างว่าพระเราจีวรแต่จีวรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะย้อมกันนะเนาะ มีจีวรสีมันตกก็ไปย้อมใหม่ซะ แล้วมันขาดก็ไปปะชุนซะอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้โกนก็โกนซะเล็บยังไม่ตัดก็ตัดซะอะไรอย่างเงี้ยนะ หนวดยังไม่โกนก็โกนซะอันนี้เขาเรียกว่าคุตกะปริโพธนะคุตกะปริโพธเครื่องกังวลเล็กๆน้อยๆอันนี้เราก็ต้องตัดไม่ให้เป็นกังวลเนาะใช่ว่ามาเข้าปฏิบัติโอ้โหเล็บเรามันยาวอยู่นะยังไม่ได้ตัดเลยอันเนี้ยใจมันจะแวบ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 ไปหาที่เล็บเนี่ยเนาะอ่าอันนี้เราเราก็ต้องพยายามตัดเล็บมือเล็บเท้าอะไรให้เรียบร้อยโกนผมให้เรียบร้อยโกนหนวดโกนเคราให้เรียบร้อย เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักอะไรก็ต้องทำให้เรียบร้อยทำเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่มีอะไรเราก็พ้นจากเครื่องกังวลเหล่านี้ไปอันนี้พูดถึงว่าปริโพธเนาะ สำหรับวันนี้ก็การให้กรรมฐานแก่ท่านพโยคาวจรและโยคีก็ขอให้สมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้